สวัสดีครับ ก็ผมนิมิต Hotel Sierra One India Foxtrot Uniform หรือ call sign หนึ่งก็ Kilo Six X-ray Oscar X-ray นะครับ วันนี้ก็ตัดสินใจทำเป็นวิดีโอภาษาไทยสำหรับนักวิทยุสมัครเล่น แล้วก็ผู้สนใจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ DIY นะครับ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ เดี๋ยวนี้จีนทำมาถูกมาก แต่ว่าก็ซื้อมาก็โอเคแล้วนี่ แล้วเรามาทำอะไรรีวิวเหรอ ก็ไม่ใช่ไม่เชิงทีเดียวนะครับ ที่จริงตอนนี้ก็มีคนทำวิดีโอใน YouTube เป็นภาษาอังกฤษเยอะนะครับนี้ผมก็ไม่เห็นมีใครทำภาษาไทยก็เลย ทดลองทำมาหลังจากปลุกปั้มกับมันมาได้สักสองวันละ หลังจากซื้อมา ซื้อมาก็โดนสภาพที่ขนส่ง แต่เร็วมากนะ ผมสั่งประมาณไม่ถึงเจ็ดวันก็ได้นะครับ ก็สั่งจาก AliExpress สั่งจากจีนพอดีตอนนี้จีนโดนล็อกดาวน์อีกแล้วที่เซินเจิ้น ก็ช้าหน่อยนะครับ ตัวนี้เล็กมากนะครับ เเดี๋ยวผมจะใส่ตลับเมตรให้ดูว่ามันเล็กขนาดไหนนะครับ ก็แค่สิบเซนเองไม่ถึงด้วยนะครับ ก็เทียบง่ายๆคือความยาวเท่ากล่องบุหรี่ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามเป็นบุหรี่นะครับ ก็ประมาณนั้นอันนี้มาไว้ตรงนี้นะครับวิทยุนี้เป็นวิทยุที่กำเนิดขึ้นมาจาก ไอ ซี ตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอส ไอ สี่เจ็ดสาม X X นี่คืออะไรสามสองก็ได้ สามสี่ สามห้า นะครับ ในบอร์ดนี้ใช้สี่เจ็ดสามสอง นะครับ ซื้อมาจากจีนก็ประมาณรวมค่าส่งแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าบางคนไม่เอากล่องซื้อเป็นชุดคิดก็ประมาณพันเดียวพันกว่าพันหนึ่งพันสองมั้ง แต่ว่าเอากล่องเถอะสวยก็เยอะนะครับ เป็นกล่องอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม ก็เนี่ยอลูมิเนียมแต่ตรงนี้เป็นแผ่น พี ซี บี สกรีน ก็เขาก็เลยง่ายๆอย่างเงี้ยเป็น ซี บี เพราะว่าเขาจะได้บัตรคีย์ได้ เป็นแผ่นปริ้นนะครับ แต่ว่าขาตั้งนี้ไม่มีนี่นี่ผมเอาขาตั้งโทรศัพท์มือถือมามันใส่ได้พอดี คิดดูแล้วกันมันเล็กขนาดใช้ขาตั้งโทรศัพท์มือถือได้ tripod นะครับ ก็ข้อที่มันสนุกก็คือว่ามีคือจีนเนี่ยเขาเอาแบบมาจากคนที่ออกแบบก็คือเอ่อเป็นนักวิทยุสมัครเล่นเหมือนกัน Papa Uniform Two Charlie Lima Romeo ไม่แน่ใจว่าอยู่ประเทศไหน แต่ว่าช่างเถอะ เรามาสนใจกันตรงนี้ดีกว่า ก็ บอร์ดนี้เอ่อผมว่าจะเอาภาพอุปกรณ์ให้ดูเลยดีกว่า ผมเอาภาพอุปกรณ์ที่มาจากใน AliExpress ให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นชัดๆกันนะครับ เรา full scale นิดนึงปึ๊บสลับ แน่มาแล้วครับ <coughs> ก็อันนี้ก็จะเป็น บอร์ด DIY ที่ AliExpress ขายนะครับ ขายบอร์ดเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทถ้าประกอบเสร็จ คือบางมันก็เกือบประกอบเสร็จแล้วครับ เพราะว่ามันเป็น Surface Mount มันแค่บัตรกีไม่อุปกรณ์ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง ถ้าอันนี้จะเป็นซื้อเป็น kit เป็น kit มาไม่เอากล่องนะครับ ก็ประหยัดไปประมาณ สามร้อยกว่าบาท แต่ผมว่าเป็นกล่องดีกว่า มันพกใส่กระเป๋า มันมีแบตเตอรี่ อันนี้มันแบตเตอรี่เป็นชุด kit ให้นะครับ มันก็จะแถมมาให้ ก็นะครับ สะดวกฮะ มี Arduino Nano มาให้ เสียบเข้าไปตัวนี้ก็เป็นชิป ยู เอส บี ซี เอช สามสี่ศูนย์ ก็ใช้งานได้เลยนะผมก็ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ฟังให้ดูกัน ก็มันมี Arduino หมายความว่าไง มันเป็น Open Source แน่ สิ่งที่มันน่าสนใจตัวนี้ก็คือมันเป็น Open Source แล้วเราก็สามารถที่จะ ถามว่าเราจะไปทำอะไรกับมัน จริงมันทำอะไรได้เยอะเลยนะ คือซอฟต์แวร์ที่มันให้มากับเครื่องเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันเก่ามากๆ แล้วเราก็ไปเอาซอฟต์แวร์ของเพื่อนสมาชิกที่บางคนแค่เขา แก้ไข คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเทคนิคของการซอฟต์แวร์มันก็จะมี bug นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนสมาชิกบางคนซื้อมาเล่น อันนี้ <coughs> มันก็จะมีเรื่อง bandwidth อะไรต่ออะไรนะครับ คือความสามารถของมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู band plan นะครับ อันนี้ถ้าเราซื้อมาเป็นกล่องก็จะเป็นกล่องนี้ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ อันนี้จีนเขาโฆษณาไว้นะ อันนี้เขาใช้ซอฟต์แวร์ที่เขาโฆษณาเนี่ยเวอร์ชันเก่ามากๆนะครับ เนี่ย ก็
值的动脉硬化，它还是会陆陆续续都出来。
อ่า อันนี้รุ่นสองสิบ นะครับ ผม สองสิบ plus นี่ก็เอ่อมี เปลี่ยนมาเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านนี้เขาขายที่จีนเขาก็ทำมา เขาก็แบบทำคล้ายๆกับ ง่ายๆฮะ
新征程，书写民族复。
อ่าโอเคว่ากันไปนะครับ อันนี้มาดูสเปคของมัน อันนี้คือ band band ที่มันรองรับเมื่อคืนเนี่ยผมทดลองผมนึกว่ามันรองรับ band มากกว่านี้ ก็อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในโปรแกรมเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องโปรแกรมให้ดูได้นิดหนึ่งว่า ตอนนี้มันใช้ เอฟ เอ็ม เนี่ยมันมี สอง รุ่น มันมี เอฟ เอ็ม แปดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยแปด ซึ่งบ้านเราใช้ ถ้า เอฟ เอ็ม ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต่ำกว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูที่โปรแกรมอีกทีนึงแต่ผมอธิบายให้สเปคก่อนว่า อย่างมันมีย่านแนววิทยุสมัครเล่นเนี่ย Single Sideband คือ Upper Sideband Lower Sideband ก็คือมี หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร จนถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตร มี ซี บี ของ ยี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มี AM เอฟ เอ็ม ซึ่งมี Low Band ด้วยนะ มี low wave medium wave short wave อะไรก็ เล่นดูนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องนะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดู ก็ อันนี้ผมทำแก้ไขซอฟต์แวร์แล้วนะครับ คือเราเปิดที่เครื่อง เครื่องข้างในเนี่ยมันก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จทิ้งไว้ ใช้แบตเตอรี่ LiPo ก็อยู่ได้นาน อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่เพื่อนสมัครเล่นเขาทำไว้ เสียงดีมากนะครับ ตัว source code ตัวนี้ เดี๋ยวผมส่งลิงก์เก็บไว้ให้ใน detail นะครับ อันนี้ไปเปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเสาอากาศที่เขาแถมมาข้างหลัง นะครับ
เตอร์ ในต่างประเทศทั่วโลกเลยที่มีการแบ่งข้อมูลเกี่ยวกับการหักล้างข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนและโควิด
step พวกนี้เราแก้ได้ในซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้เสียงดังไปนิดนึงขอหรี่หน่อย
สิบเก้า กันเราก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาอัปเดตกับ
อ่า
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันใน ทุกสัปดาห์กันอยู่แล้วนะฮะเรื่องของโชว์แวกวันนี้โชว์แวกครับเรื่องแรกก็
นะครับเดี๋ยวผมจะ เบาอันนี้ก็เสียงเห็น volume เราก็มีกด volume ได้
ข่าว ที่ว่าอัลโฟนโซเดวีคนนี้เป็นนักฟุตบอลดัง
นะครับ อ่าอันนี้ก็ ที่ผมบอก เอฟ เอ็ม เนี่ยมันมีสองโหมด นี่ผมไม่ได้ปิดไว้อันนี้ก็มี เอฟ เอ็ม นะผมปิดไปแล้วอันนี้ในซอฟต์แวร์เราเปิดได้ปิดได้ ก็อันนี้ก็ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ แล้วก็มีความแรงสัญญาณระบบสเตอริโอที่มันมันดีก็คือมีมีระบบ อาร์ ดี เอส ก็คือ อาร์ ดี เอส ก็คือโชว์สถานีว่าชื่ออะไรมั่งอะไรเงี้ย ร้อยสองจุดห้า
มีความรักและห่วงใยในสุขภาพของท่าน เปิดทำการอยู่ในซอยต้นแทนแจ้งวัฒนะ
ยืดเสาหน่อย
ซอยแจ้งวัฒนะซอยยี่สิบ
เสียงดีมากครับ ผมว่าเอาไปพกกระเป๋าเสียบใส่กระเป๋าเนี่ยแล้วก็ไปฟังใส่หูฟังก็ได้ นะครับ เสียงดีมาก อันนี้สเตอริโอแล้วมีความความแรงสัญญาณที่ที่เห็นตรงนี้เป็น S meter ก็คือ sensitivity อันนี้ก็เป็น volume นะครับ เอ้นี่เรามาดู band band เราก็อันนี้เป็น low low wave นะครับ เป็น เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของ เอ่อ อันเนี้ยมันเป็น เอ เอ็ม อยู่แล้วเราเปลี่ยนโหมดเป็น single side band นะครับ อ่าอันนี้ upper side band ใน lower side band เราก็เปลี่ยนได้ อันนี้เป็น upper side band lower side band ใน เอ เอ็ม นะครับ ก็อย่างสมมุติว่าอันนี้เป็นย่าน แปดสิบ เมตร ที่เห็นเขียนอยู่นี้ก็คือ แปดสิบ เมตรนะครับ แปดสิบ เมตรก็คือความยาวคลื่น ก็เป็นย่านของนักวิทยุสมัครเล่น ที่เราสามารถเข้าไปฟังได้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนมา ดูอีกย่านหนึ่ง นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นย่าน สี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ที่ยอดนิยมนะครับ lower side band เจ็ดจุดหนึ่งสองแปด เมกะเฮิรตซ์ที่เราเอาไว้คุยกันนะครับ ก็จะมี เก้าจุดหก อันนี้ก็จะเป็น สามสิบ เมตรนะครับ ก็ สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ที่ที่มันดีคือมันสามารถที่จะปรับ bandwidth ได้ อันนี้เป็นความสามารถของ อันนี้คือ bandwidth นะครับ bandwidth ของความกว้าง แล้วก็มีเอ่อ เอ จี ซี นะครับ เป็น off หรือจะ on ก็ได้นะครับ เป็น เอฟ เอ็ม เนี่ย ถ้ากด เอ จี ซี มันจะมี attenuator ในกรณีที่บ้านคุณอยู่ใกล้สถานีวิทยุ นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยน band ไปย่าน สิบ ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ยอดนิยมของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ไปเรื่อยๆเลย โอ้โห มีเยอะมาก อันนี้ ซี บี นะครับ นี่ก็ สิบ เมตร กลับมา เอฟ เอ็ม ไฟกิ๊กเลย ไฟกิ๊กเลยครับ หนึ่งร้อยหกจุดห้า โอ้โห เมื่อคืนผมนั่งฟังเพลงเพลินเลยครับ และนานได้ฟัง เอฟ เอ็ม สักทีเสียงมันดีเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นช่อง Med เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ อยู่ในบ้านสัญญาณไม่ค่อยดี อันนี้เรามาดูกัน ผมจะเปิดฝา เอออันนี้ก็มีลำโพง เราก็จะหันมาให้ดูด้านหลัง หุบสายซะ อันนี้เราก็จะมาดูด้านหลังของเรา ตอนที่ผมได้มานี่กระจุยเลยครับ เพราะว่าส่งมาจอแตก
Met one oh seven F M.
อันนี้ก็จะเป็น Arduino นะครับ ก็เสียบ ยู เอส บี ด้านหลัง มีแบตเตอรี่ด้านล่าง เดี๋ยวเบาเสียงก่อน ซึ่งถ้าเกิดซื้อเป็น kit มา มันก็จะเป็น kit อย่างเงี้ย ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันก็จะมี ได้ทุกอย่างนะครับ ที่จริงแล้วมันก็เป็นการ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นชิปหลักของมัน SI สี่เจ็ดสามสอง นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ เป็น power amp ลำโพง แล้วก็มีชิปนิดหน่อยช่วยกัน แล้วก็มีวงจรชาร์จไฟเต็มแล้วมันก็จะเป็นสีเขียว อ่า มีแบตเตอรี่ เอ่อ ลิเธียมโพลิเมอร์ด้านล่าง แล้วก็มีลำโพงแปดโอห์ม นะครับ แล้วก็มีตัวหน้าจอ ซึ่งถ้าเกิดไม่เอาหน้าจอเนี่ยมันก็จะมาเป็นอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็เป็น rotary encoder ที่ใช้กัน โดยหลักๆแล้ว นี่ <coughs> ให้ดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็ด้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเสียบหูฟังได้นะครับ แล้วก็มี เอ่อ เปิดไฟเข้า นี่ก็ผมเสียบ ยู เอส บี ไว้ ถ้าเราชาร์จเราใช้ เอ่อ อันล่าง อันล่างก็จะเป็นตัวชาร์จ เป็น Type C ทำเป็นชาร์จจริงเขาก็ทำอย่างนี้แหละ เพราะมันหาง่าย อันนี้ก็มีเรื่องตัวฟิลเตอร์นิดนึงข้างๆนี้ก็คือ เอฟ เอ็ม กับ Single Side Band นะครับ ซึ่ง เอฟ เอ็ม เนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะบอกอยู่แล้วเป็น DSP ก็สังเกตเลยว่าเป็น DSP ก็คือว่ามันไม่มีขดลวด เหมือนกับวิทยุรุ่นเก่าๆ มีฟิลเตอร์มีอะไร ซึ่งซึ่งเราไปออกแบบทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียก hackable ก็คือว่าเป็น Arduino นะครับ นี่เราปิดฝาก่อน ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดู นี่นะครับ อ่าดูชัดๆเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันที่โปรแกรม คือ หลักๆแล้วเนี่ย ทาง คนที่สร้างเนี่ยเขาก็ นะ เขาก็ออกแบบมามี library พอเราเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ตัว GitHub เนี่ยนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดมาเป็น zip พอจะดาวน์โหลดเป็น zip มาปุ๊บ ที่ตัว Arduino ของเราเนี่ย นะเดี๋ยวผมไปเอาเปิด Arduino ให้ดูก่อนนะครับ อ พอเราเปิด Arduino เข้ามาเนี่ย Arduino เนี่ยก็ใช้ตั้งแต่เป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้ หนึ่งจุดแปดจุดสิบ ก็ได้ หรืออะไรก็ได้ก็ใช้ได้รุ่นใหม่ๆนะครับ พอเราดาวน์โหลด Library มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็พอเราได้จุด zip มาเนี่ย เราก็ไปแตก zip ซะ พอแตก zip มาปุ๊บ พอเขาแตก zip เรียบร้อยปุ๊บ เราก็ ทำอะไรล่ะ อ่า ปิดวิทยุก่อน เสียงมันกวน นะครับ อันนี้เราเปิด Arduino ปุ๊บเนี่ย นะครับ ถ้าเราลง ตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัว driver ใช่ไหมวิธีการลง driver ของเราทำไง เราก็เข้าไปที่ <coughs> library นะครับ แล้วก็ไปที่ manage library นะครับ พอ พอเราขึ้นมาจริงๆแล้วพอเราได้มาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาอยู่ข้างในนี้นะครับจะช้านิดนึง ยังไม่ขึ้น มาแล้ว ตรงนี้นะครับเราก็มาใส่ library แต่ว่า ก็มันมีวิธีหนึ่งก็คือ copy เข้าไปเลยนะ copy ไปไว้ใน Arduino นะครับ ในตัวของไฟล์ Arduino เนี่ย มันก็จะมี library ตรงนี้ นะครับ พอเรา copy มาเราก็จะได้ สี่เจ็ดสามห้า แล้วก็ copy ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ พอเรา copy ใส่ไปเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราก็ปิด Arduino ที่เราเปิดไว้แล้วเราก็บูตใหม่ มันก็จะโชว์ว่าตัวนี้เรามี library แล้วนะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ซะ พอปกติแล้วเนี่ยเรามาดูตรงนี้มันก็จะต้องขึ้น library นะครับ เนี่ย include library เนี่ย มันก็จะมาโผล่อยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ย เนี่ยอีตัวเนี้ย เนี่ย P U ทู C L R เนี่ย พอเรากดไปที่นี่ปุ๊บ เดี๋ยวให้ดูอีก อ่ะ P U ทู C L R เนี่ยเราก็เปิดกดเข้าไป นะมันก็น่าจะมี นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มา Open พอเรา Open เนี่ยเรามา Open ตัว ไฟล์ของเราหรือถ้าบางคนเขาบางคนคือตัวคนเนี้ยเขาก็สร้างไว้เยอะ มันก็จะมีชุด kit ของ AliExpress เลยอ่านี่ตัวเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของจีน นะคุณก็สามารถที่จะใช้ได้คุณก็คลิกไป มันก็จะเปิดเป็นไฟล์ขึ้นมานะครับ มันก็อธิบายอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวก pin ที่เขาใช้ใน Arduino นะครับ ใช้อะไรต่ออะไร นี่พอเราทำรถเราเรา compile เล่นๆดู เรา compile เล่นๆดูมันต้องผ่านนะมันก็ต้อง มันก็ต้องไม่มี error นะครับ เพราะ compile นี้ถ้ามัน library มันครบนะครับ library มันก็ใช้อยู่ไม่กี่ตัวนะครับ library ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่คือ library ที่ใช้นะครับ มีอยู่ตรงนี้ที่จำเป็นสำคัญมีอยู่แค่นี้เอง นะครับ มีอันนี้อันนึงตัวทีนะครับ ทีนี้ ไอตัวซอฟต์แวร์ที่ผมให้ไว้ที่ ในลิงก์เราก็ไปเอา Open ที่ผมวางไว้ให้นะครับ นะครับ ก็จะอยู่ใน ชื่อที่เป็น สี่สามเก้า นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ เราใช้ตัวนี้ นะครับ คือตอนนี้ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี แล้วเนี่ย มันก็จะต้อง เข้าไปใช้ที่พอร์ต อันนี้พอร์ตนี้มันเอ่อ ยังไม่ได้เสียบ นะครับ ผมก็เลยต้องเสียบพอร์ต พอผมเสียบ Arduino ไปปุ๊บ มันก็ต้องขึ้น อ่า มีดึดๆนะ ขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะมีพอร์ตโผล่ขึ้นมา รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปบูต Arduino ผม นะครับ อันนี้เราก็จะมาได้ ได้พอร์ต เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยไอ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ ค่อนข้างดีกว่าของจีนเยอะนะครับ ที่ให้ไว้ อันนี้เรามาดู band ซึ่ง ตัว เอฟ เอ็ม เนี่ย มันก็จะมีทั้ง A เรามาตั้ง band ที่นี่ได้ ถ้าบางอันที่เราไม่เอาเนี่ยเราก็ใส่ ตัวอย่างนี้ไว้ มันก็จะแล้วก็ compile ทีหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะได้นะครับ ส่วน เอฟ เอ็ม เนี่ยเมื่อกี้นี่เราใช้ step เราใช้ เอฟ เอ็ม ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว ตัวต้นๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายของใน band นั้น ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือเป็นเขาเรียกว่า default default เวลาเปิดไฟมา มันจะไปวิ่งไปที่ความถี่นี้ ความถี่แรก ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณก็จะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบสองจุดห้า อะไรก็ว่ากัน ก็ใส่ได้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแบบ เก้าสิบสอง ห้าสิบ ก็ทำได้นะครับ อันนี้เบอร์สิบนี่คือ step นะ step สิบ ถ้าเราอยากจะใช้เป็น step ทีละห้าสิบแล้วก็ใส่ห้าสิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ compile แล้วก็อัปโหลดเลยไม่ต้อง compile นะครับ อัปโหลดเราก็เพิ่มไป วิทยุก็จะเงียบพักหนึ่ง นะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าผมจะใช้ที่ band เนี่ย เก้าสิบสองจุดห้า พออัปโหลดตอนนี้ก็ขึ้นอัปโหลดอยู่นะครับ ตัววิทยุก็เงียบไปละเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันอีกทีหนึ่ง นะครับ หลังจากที่มันอัปโหลดเสร็จอันนี้ก็มันมี เราก็สามารถที่จะเรียนรู้อย่างตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ผมได้มาจากท่านฝรั่งคนหนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็อัปโหลดมาละนะเราก็มาดู นะ นี่ ก็ เราก็มาดูว่ามันได้ยังนะ เราไม่ไปเป็น เก้าสิบหกจุดหนึ่ง นะ ก็ เดี๋ยวเรามานั่งเล่นกันอีกทีนะครับ นะครับ compile นะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็มีอะไรเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ ใคร สนใจก็ไปหามาเล่นแล้วก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ได้ นะครับ ที่ ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้อ้ออีกนิดนึงก่อนไป หลังจากที่ เข้าไป ใน ตัว GitHub แล้วเนี่ย มันก็ยังมีเว็บไซต์อีกเยอะที่ ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นเพจเป็นเว็บไซต์ของเขาเลย โอ้มี detail เยอะมาก เชื่อไหมว่ามี detail แม้กระทั่งการเขียนโปรแกรมซึ่งละเอียดมากเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ไปดาวน์โหลดผมผมทำ zip file ไม่ให้ ซึ่งมีไฟล์ library ซึ่งเอาไปย้ายย้ายไปไว้ใน ในชุดเดียวกันได้นะครับ อันนี้ก็จะมี มีเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งโปรเจกต์โปรเจกต์ที่เขาทำไว้นะครับ หลายคนก็ทำกัน ก็เลย contribute ขึ้นมา เป็น open source นะฟรีครับแล้วใน Facebook ก็จะมี อันนี้ก็จะไปดูใน Facebook ก็มี Facebook ของเขา คุณก็ไปเข้าไปดูได้นะครับ ก็มี น่าสนใจเยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวอัปโหลดไฟล์นี้ไว้ให้ ใน description นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามรับชม จาก เอช เอส วัน India Foxtrot Uniform ขอบคุณครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม.